クワンライサラナイトーンティーレオ。
ไม่มีประโยชน์แล้วเสือกทำตัวไร้ประโยชน์กว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
นวัตกรรมกูเหรอ
มึงนี่แหละ
มึงนี่
ฉลามมันกัดกู ไปแล้ว
โอกาสมากลับ
มึงก็กัดมันคืนมา
อืมสมองเดียวกัน
สมองเดียวเอ้ามึงก็สมอง
ไอ้เหี้ยมันก็สมองเดียวกันหมดนี่แหละ
โอ้โหเกาะโคตรใหญ่เลยอ่ะเกาะนั้นมีนกด้วยอ่ะ
มาแล้วของก็มาแล้ว
เอา
ตอนหน้าเอาใหม่แล้วกัน
ไม่เว้ยไม่ต้องบอกคนดูว่าเจอกันตอนหน้าเว้ยปล่อยขาดตอนเลยฮะเออวู้เกาะใหม่
พังหมด
ตัดจบเออตัดมืดเลยโอ้โห
อู้อู้เกาะ โอ้
Welcome to Raft。
โหเกาะข้างหน้าโคตรใหญ่เลยเพื่อนมึงดูอ่ะมีหมอกด้วย
โห
มึงมีใบเรืออยู่แล้วมึงจะพายมือหาป้ามึงอะ
เพื่อความเร็วโทถ้าเกิดมีแค่ใบมันจะเร็วได้ไงถ้าเกิดเราเล่นเรือสวนลมอะฮะ
โอ้
เกาะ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 ลากแลนเอาโห้ย
กูมัน เฮ้ยโดโด
เฮ้ย
เฮ้ย
โดโด
โดโดโด
เฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
โด โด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 
ของกูกูจังจับทุบ
จับ เอาปูล่ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทุบทุบเอาค้อนทุบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาค้อนทุบ
เฮ้ยมีหมูอุดด้วยหมูอุด
ตีได้ตีได้มามันไม่ตี
เอาไปไหนกันแล้ววะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันมันไม่ตีมันไม่ตีมึงเชื่อกู
เฮ้ย
เอาสิเอาสิหมูป่าหมูป่า
มันป้ามึงเรียกก็ตีเลยเหี้ยวิ่งใส่มาเมื่อกี้
วิ่งอย่างแรงเลย
ไอ้เหี้ยเจ็บสู้
โอ้คุณป้าทีโมนไม่มาด้วยเน่
สู้ สู้ มึงร้องฮาคูน่ามาทาท่าให้มันฟังที่เผื่อมันจะใจเย็นลงหน่อย
อึ้ง
เอาแล้วลุมมันสู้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 
ถึกแท
มีอาวุธนี่หว่า
้ อืออู้
โอ้โอ้โอ้
ขามันขามันอู้
โอ้ โอ้กูปวดฟันไอ้เหี้ยโอ้
โคตรแรงเลย มึงกี่แรงม้าเนี่ย
วิ่งตก วิ่งตกน้ำเนาะจบเลย
กี่ กี่แรงมาไม่รู้ที่จะรู้มันหมูป่าตัวเดียวให้เสร็จ
เสียด อุ้ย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 เออตายแล้วตายตาย
โอ้ของกูของกู
กูโหดเว้ย เพราะกูเว้ย
ดีเบ็ดกูโหดเบ็ดกูโหด
เพราะกูร้องฮาคูน่ามาทาท่าให้มันฟังแบบ
กูโยนแก้วแล้วเนี่ย
ดูไกลเป็นหมูอูดแล้วเว้ย
มึงเพิ่งฆ่ามันตายไม่ใช่เหรอวะมึงล้างมันไวจังล้วนนั่นยังไม่ได้ล้างเลยนั่นโสโครกมากเลยอย่าไปใกล้ฟุกนะฮะทุกคน
เอ้า อะไรวะ
เฮ้ย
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 อุ้ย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 มันจับยังไงเนี่ยมันจับยังไงเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยกูได้แตงโมแล้วเอาให้อีอูดขับรถเหยียบดีเต้
กูอยากได้นกโดโด้มันจับยังไงท่านผู้ชมทั้งหลายมีใครจับนกโดโด้ในเกมนี้เป็นบ้างใช้ตาข่ายครับผมปืนยิงตาข่ายเฮ้ยน้องเขาเขาบอกว่าปืนยิงตาข่ายเลยว่ะ
ปืนยิงตะขาบ
อ๋อตะข่ายที่มันมีหลายขาใช่ไหม
แล้วตะขาบ
ไปตกทำไมวะ
เออว่ะลืม
ตะขาบที่อยู่กับกางเกงหรือเปล่า
มันมันชงมาไอ้เหี้ยลืมตัว
กู กูกูกูรู้สึกเหมือนกูเกิดปีแปดศูนย์ได้เหี้ยมุกแก่ชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยนกมันจะลอบสังหารกูมันทิ้งหินใส่กู
เออ ไอ้เคนกทิ้งหินได้ด้วย
กูว่ามึงกูว่ามึงไปเหยียบขวดยาที่ไหนแล้วก็หลอนมากกว่านกที่ไหนมันจะทิ้งก้อนหินได้วะ
ต้อง
นกแถวนกพิราบแถวนี้มันท้องผูกและขี้แข็งหรือเปล่าเฮ้อเจ้อมึงอ่ะนกบ้าน
จริง
อืมอืม
ป้างทิ้งก้อนหิน
ไหนอยู่ไหนกัน
มึงมึงต้องมาดูด้วยตาตัวเองเหี้ยมึงขึ้นมาเรื่อยๆนกเวน
ทุกคนฮะผมว่าไอ้ฟุกมันน่าจะเป็นโรคหลอนน้ำทะเลนั่นแหละไม่แน่แถวนี้มันเขาอาจจะมีปลูกพืชอะไรสักอย่างที่เพิ่งอนุญาตแล้วมันเสพจน
เออ อู้
จนหลอนอ่ะ
ไอ้เชี่ยนกเวน
มึงยังไม่หายหลอนกับนกทิ้งก้อนหินได้อีกเหรอ
เออ
มึงคิดดูนกมันจะไปเอาก้อนหินมาจากไหนวะอะ
เฮ้ย เออ กู กูจากหลุมศพมึง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ อารมณ์นี้เลยไอ้เหี้ยอารมณ์นี้
เฮ้ยกูเจอบ้านซานต้าด้วยขึ้นมาดิ
อ่ะรอบนี้เจอบ้านซานต้าอีกไอ้เหี้ยมึงโดนไปกี่บ้อง
นี่มันบนสุดเนี่ย
โอเค
เนี่ย
โอเคกูเชื่อไอ้โป่งแล้ว
เอ้ยพวกเหี้ยไม่เชื่อกู
เอ้ยกูกู
น่าจะ
ไอ้เหี้ยมันมีจริง
นอนพักก่อนไหมฟุกกูว่ามึงเกิดอาการภาพหลอนแล้ว
มันมีจริงด้วย มันมีจริงด้วย
มันมีจริงด้วยไอ้เหี้ยชัดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมึงขึ้นมาดู
กูไม่เห็นเห็นเลยบ้านซานต้าเลยกูว่ามันเวอร์วะมันหลอนแล้วไอ้เหี้ยทำไมอาการเมาทะเลก็
เหี้ย หรือกูกินแตงโมหรือกู
เสพเยอะไปอ่ะมึง
หรือกูกินแตงโมมากเกินไปวะ เหี้ยใช่แน่เลย
ไม่หรอกถ้ามึงกินแตงโมถ้ามึงกินแตงโมเยอะเกินมึงจะชอบทำคอนเทนต์บน YouTube แล้วก็จะรู้สึกแค้นแตงโมมาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่เกี่ยวนะ กูชอบอยู่อร่อยนะ กูชอบกระป๋องสีแดงอ่ะอร่อยดี
อันนี้คือบ้านซานต้ามึงเหรอเนี่ย
อันนั้นมันเบอร์บี้
ไอ้เต้ไอ้เต้มึงเปิด live stream กูดูมึงจะเห็นบ้านซานต้าไอ้ฟุกกูว่ามันหลอนจริงๆว่ะ
อันนั้นเบอร์บี้ มึงขึ้นมาข้างบนนี่พวกเหี้ยไม่เชื่อกู
กูอยู่ข้างบนสุดแล้วเนี่ยกูเห็นแต่กระต๊อบอะไรก็ไม่รู้มีแต่จานดาวเทียม
นกเหี้ยเลย
ก็นั่นไงบ้านซานต้านั่นแหละ
บ้านซานต้าก็โอ้โหดาวเทียมจี้
โอ้โห บ้านซานต้าไอ้เหี้ยฟุก
เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ย
มุก
อ๋อ
อีกแล้ว
เหี้ยเรื่องจริงเว้ย
อ๋อกระต๊อบนั่นใช่ไหม
อ๋อโอ้โหนกตัว
เรื่องจริงเว้ย ที่พูดมาไม่มีมุกทั้งนั้นแหละเรื่องจริงทั้งนั้นแหละ
นกตัวเท่าบ้านเลย
เออกูเออเออกูอาจจะเห็นบ้านซานต้าแล้วแต่กูยังไม่เห็นนกที่มันทิ้งก้อนหิน
เออ
เออ
ได้เลยว่ะฟุก
นี่มันอยู่มาอยู่กูมาอยู่กู
อยู่กับโจไงกูบอกแล้ว
ที่ขุดเราทำไงเนี่ยที่ขุด
อย่าบอกอย่าบอกนะว่ามึงก็เป็นอีกคนเนี่ยไอ้โจ้
เห็นไหม
ไม่จริงๆเนี่ยอู้ดูเลือดกูลดแล้วเนี่ย
เห็นไหม บอกแล้วไม่เชื่อกู
นั่นไง แต่ว่าข้างบนนี้มันเป็นสวน ผักพวกนี้แน่เลย ใครเห็นก็หลอนนะ
เออ
เออ
เฮ้ย
พืชผักสวนครัวเหรอ
เฮ้ยมึงกูเห็นสัตว์สงวน
เนี่ยเริ่มไปกันหมดละไปกันหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเผาจริง
ไม่ ไม่
หนักแล้ว
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูที่อยู่ข้างบนไอ้เหี้ยไปหมดเลย
กู กูกูไม่ได้ภาพหลอนไอ้เหี้ยแต่กูเห็นขูป่าไอ้เหี้ยกูเห็นลูกผสมระหว่างหมูป่ากับมนุษย์ว่ะ
กู
ไปแล้วไปแล้วไปหนักกว่าไอ้บ้านซานต้าอีกเนาะ
กู กู
เต้อย่าขึ้นมาบนภูเขานี้นะเว้ยไอ้เหี้ยกูว่ามันมีเอฟเฟกต์ทำให้เราเกิดภาพหลอนว่ะเพราะกูก็หลอนไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูคิดว่ากูเห็นบ้านซานต้าแล้ว
เรือด้วย เออ เออ
ขอบคุณครับ
สิ่งมีชีวิตที่คุกคาม
ไอ้
อะไรทำร้ายกู
นี่ไงเป็นไงเรามึง
ผม ไงล่ะ
โดนบ้าง
ไงล่ะมึงผม
นะ
ไอ้เหี้ยไอ้เต้อย่าขึ้นมาข้างบนเด็ดขาดมันมี
ร้อน ร้อนกันหมด
ไอ้ควันแก๊สพิษหรืออะไรก็ไม่รู้ทำให้กูเกิดภาพหลอนกูเห็นนกโยนอะไรก็ไม่รู้ใส่หัวกูแล้วเนี่ย
เออ
มันกำลังไปเก็บพยานละ
อ้าว
มาแล้ว มาแล้ว
อันนี้คืออะไรเนี่ย
พอไปโยนใส่ฟุกเชย
อุ้ย ตบ หัวก
Trash Cube
ู
อ๋อร้านแลกเปลี่ยน
เวน
Shark Eater เฮ้ย มีปลาชื่อว่าตัวกินตัวกินฉลามด้วย
กู ไอ้เหี้ยนกรอบสังหาร กูทำอะไรให้มึง
อู้
ดู
ชิบหายกูเหนื่อยเออ
เออ
เออช่วยกูด้วยลงมาช่วยกูหน่อย <laughs> ลงมาเก็บกูหน่อย
ตรงไหนตรงไหนมึงอยู่ตรงไหนมึงอยู่ตรงไหน
ไหน
ข้างล่างอ่ะทางลงมา
เฮ้ยกูกูเห็นตัวเหี้ยเลยน่ะ
เออเห็นแล้ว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 
โดนโดนโดน
ไอไอไอเต้มาแล้ว
สม
แม่วิ่งมากับ Saving Private Ryan เนี้ย
แค่เอา
เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลยขโมยศพ
แบกไอโจ้ลงไป
กูได้ยินเสียงเหยี่ยวกูนึกว่าโดนเหยี่ยวฆ่าไปแล้ว
เพื่อนเรา
เออ
เออ
กูโถเว้ย
มันหายไปไหนแล้วเมื่อกี้
น่าจะได้เนาะแบบ
แต่โจ้เดี๋ยวมึงก็ลงนะเพราะว่ากูยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลยเดี๋ยวกูขึ้นไปดูก่อน
คาบศพไอ้
<laughs> มึงจะแบกกูแล้วนะเกียร์
อุ้ยอุ้ยกระจงกระจง
เมื่อกี้มันน่าจะ
เอาศพไอ้โจ้ทิ้งลงมาก่อน
ที่นี่มันที่มันน่ากลัวหรือเปล่า
เออ เดี๋ยวกูยอมมันไปชุบก่อน
เต้ ได้ยิน
ฮะ
ได้ยินมันไหมมึงมึงอยู่ชั้นบนสุดใช่ปะ
เฮ้ยเจอตัวเหี้ยอะไรวะ
มึงเอาศพมันทิ้งลงมาตรงนี้หน่อยนี่ไงโยนมันลงมา
กูหาม
อ้าว
อ้าว
โยนศพให้เลย
โยนลงมา
เอาตกเองตกอยู่ข้างบน
อุ้ยงัว
มึงต้องโดดลงมาแล้วแหละ
ว่าได้ไปส่งอีกคนแน่เลย
เว้ย
อ่าเดี๋ยวกูรอรับตรงนี้
ว่า
เอาไหม
ไม่มึง
ไอ้ลำบากทีมที่หายเลยไอ้โจ้ไอ้ห่าดิ
มันลงแค่นี้ เออ
อ่ะกูลงลงมาถึงที่แล้วจบอีเวน
เป็น เออ โอ้ให้กูแบกโคตรไกลเลยไอ้โจ้
เออ
มึงน่าจะมีชุดเกราะหรือว่าอะไรที่ป้องกันตัวด้วยหน่อยใครก็ได้ทำธนูมาหน่อยดิเอามาฆ่าไอ้นกนั่นน่ะ
มันพวกชุดเกราะอะไรหรือเปล่าวะ รู้สึกเหมือนบางแล้วกัน
เราควรไปที่อื่นก่อนหรือเปล่า
เออขึ้นมา
มาโจ้
ขึ้นมาเป็นศพของกูได้นะ
มึงรอดแล้วมึงรอดแล้วอย่าอย่ากูไม่อยากแบกอีกคน
เออ
กูไม่อยากแบกอีกคน อ่าน่ะนอน
เออเกมเกมนี้ตกปลาได้อยู่
ฉลามฉลามกัดบ้านหมดแล้ว
เอา
เอ้
มึงไม่ดู
เออว่ะไม่มีใครดูเลยไอ้เหี้ยนวัตกรรมกู
ยเหี้ย
เหลือกี่อันนั่นน่ะโอ้โหจบ
อย่างแพงไอ้เหี้ย
เอา ตกน้ำ
แหกูนวัตกรรมกู
อู้
โคตรแพงเลยฉลามเหี้
นกมันแดก
ย
นกมันแดกเม็ดพืชนกมันแดกผัก
เอา ทั้งฉลามทั้งนก
อิงก้อนหาจากไหนอ่ะตกลง
อิงก๊อตเอาแร่สดไปหลอมในเตาหลอม
ไหนเตาหลอมอยู่ไหนวะ
อ๋อ
อันนี้เตาหลอมปะ
ก็ เออเออเฮ้ยเฮ้ยไอ้เต้มึงโดนอะไรทำไมเป็นเหลืองๆ
เออ
โดนตด
เออ
ฉฉฉลามตดได้ด้วยเหรอ
ตายชุบกูด้วย
เอาไอ้
ไอ้งูมา
ฉลามฉลาม อ่ะ อ่ะเอาไปแดก
เออกูรู้แล้วว่ามันเป็นฉลามมึงบอก
อ่ะ
ไม่ต้องบอกก็รู้อยู่
มันไม่แดกศพมึงวะ
เออกูมาช่วยแล้ว ช่วยดูเฉยกูขึ้นไปแล้วเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่า
กูนอนแทน
ตาย
อย่าอย่าเออ
เอาแดก
กูนอนไม่ได้ไอ้เต้ออกจากที่นอนดิ
มันตื่นยังไงอ่ะ
เดี๋ยว แล้วมึง
กด
แล้วมึงนอนทับกันหา
อะไรก็ได้ กดอะไรก็ได้
กูกูนอนไม่ได้ลุกดิเฮ้ย ไอ
ไอ้บอกแล้วมันหลอมมันนี้ไงทำไมกูหลอมไม่ได้วะหลอมเหล็กเนี่ย
เออเดี๋ยว ก็มึงเอา
ถือเหล็กใส่มือก่อนปะ
เออใช่เอาเหล็กใส่มือก่อนแล้วก็เอายัดเข้าไปในรู มึงทำอะไรเนี่ย
ทำไม่ได้
อืมหันหลังมาหันหลังมา
กูกำลัง จะหลอมเหล็กอยู่
ถนัดเลย
เอานี่ไง net launcher
อุ้ยปลาไข่แดกแม่งเลยหิวพอดี
ทำยังไงอะทำยังไง net launcher
ก็นี่ไงมันก็มีใน weapon อ่ะ เอา
ไอ้กูใส่รูไม่ได้อ่ะ
metal ing อุ้ย ไอ net launcher ถูกู
ปาก
ถูก
เอาเอาไปคืนไปคืนปลามือสอง
ใน grenade grenade launcher เหรอ
Met launcher เออ
ปลามือสอง
ใน grenade launcher
ใช้ metal ใช้ metal พวกมึงใครก็ได้คนหนึ่งไปขุดเหล็กในทะเลดิ
นี่ไงเมื่อกี้ไง
เอาแล้ว แล้วแล้วเหล็ก
ที่ที่มึงไป
แล้ว metal หายไปไหนหมด
อุ้มกูมา หมอกูมาทำพั่วแล้วอัน
ไออิงกอน
กูมี scrap อ่ะต้องใช้ scrap ป้าถึงจะเอามาละลาย
อ้าวอิงกอนไปไหนหมดละ
มาต้มมาต้มในเนี่ย
ไอ้เหี้ยอีกอนจะบอกว่าหมดเลย
ต้องใช้ scrap ใช่ไหม
กูมาทำเบ็ด เบ็ดกับที่ขุดอะหมดแล้ว
ใช้ scrap ใช่ไหม
โอ้ไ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 อ้เย็ดเมมึงมึงทำอย่างนี้ได้กับพวกกูได้ยังไงของแม่งทำอย่างนั้นไอ้เย็ดเม
โอ้มึงใส่ไงอ่ะต้องใช้ scrap ใช่ไหม
กูจะด่ามึงภาษาใต้ยังไงวะ ฮะ
ต้องใช้ scrap ใช่ไหม ไอ้พวกพี่นี่กูถามหลายรอบแล้ว
ใช้เมทัล
คุย
โอ้ปวดปากไอ้เหี้ยพวกมึงเขากูขำ
metal ingot metal หาจากไหนแล้ว
เมทัลไปขุดในทะเลนู่น
ข้างล่าง อ่ะ
ไม่มีใครสนใจมันแม่งเกี่ยวกาดเลย
ตายแล้วเหรอ
ยังมันว่ายหนี
เฮียไอแฝดนรกนี่พวกนี้ไปไปไป
อ่าหนึ่ง
เออหนึ่ง หนึ่งสองสาม
สองสาม กูแทงไม่โดนกูแทงไม่โดน
กูแทงไม่โดนเหมือนกัน
อู้
ไหนวะ
อู้ตัว บักเอฟมึงยังแทงไม่โดนอีกเหรอ
ตัวมันเทพขนาดนั้นแทงไม่โดนโอ้โหชีวิต
เออ ตัวบักเอฟบิ๊กเบิ้มคือลือใหญ่มโหโตมโหฬารโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ชิบหายยังแทงไม่โดนอีกเหรอ
เนี่ยกูบอกกับมึงมึงมีช่องเหรอมึงขยันทำมึงก็เกิดแล้วไอ้เหี้ย
เบอร์แปลกโทรมาตอนนี้ต้องรับไงวะ
รับเลยรับเลย
รับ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 
มาส่งของหรือเปล่า
สุสามทุ่มเหมือนนะ
ส่งส่งของสามทุ่มไอ้เหี้ยบริษัทไหนเนี่ยน่าตบมือให้เหลือเกิน
ขยันเหลือเกิน
เพิ่งตื่นไงตื่นปุ๊บมาส่งของเลย
รับปุ๊บ <laughs> เสียงกำลังง่วงเลยวันนี้พี่ไม่ต้องของครับผมได้ครับผม
อ่ะ เกือบจมน้ำตายห่า
พี่อยู่ไหนครับพี่
ใจเย็นไม่รับละวางละ
โทรไม่รับแล้วก็แบบเอามาเปิดในไลน์หน่อย <laughs> สวัสดีค่ะโทรมาจากกรมบังคับคดีท่านมีเวลาอีกยี่สิบนาทีในการทำแบบสอบถาม ก่อนที่เราจะระงับเบอร์ของท่าน
เขามีเวลา ยี่สิบนาทีก่อนโทรศัพท์เครื่องนี้จะถูกทำลายโดยอัตโนมัติ
ก่อนที่โทรศัพท์เครื่องนี้จะถูกทำลายโดยอัตโนมัติและชื่อของท่านจะขึ้นบัญชีดำเข้ากับศาลสูงสหรัฐและ
แปลกๆอ่ะ
เอฟ บี ไอ จะตามล่าตัวท่าน
มึง โอ้โหเฮียกูเชื่อมากเลย
ทำอะไรมาวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึง
มีความน่าเชื่อถือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
มึง มึงซื้อง้อไม่จ่ายตังค์แน่เลยไอ้เหี้ยโดนขนาดนั้นอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยง้อไม่จ่ายตังค์
กูว่าเราออกจากเกาะนี้เถอะทรัพยากรมันไม่มีถ้าเกิดอยู่อย่างนี้เราแตกแน่เลยอะ
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
อ้าว
อ้าวเป็นอะไรอีก
ไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว
ตายเหรอ
มันตายอยู่ตรงไหนอีกแล้ว
โดน
ไอ้เหี้ยมันอ้วนตายอู้
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้บอกอะไรที่เป็น
ใจร้าย
indicator บอกเลยว่ามันเป็นอะไรตาย
แล้วมึงตายอยู่ไหนเนี่ย
มึงอยากให้มันตายยังไงมึงสมมติ
ดู
เอ้าทำไมกูโฮอาร์แล้วมัน
เพื่อน
rotate ไม่ได้วะ
กูมีนวัตกรรมใหม่มาเสนออีกแล้ว
วัด มึงมาอีกแล้วเหรอฮะ
นวัตกรรมอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ
นี่ จำอดีตของพวกเราที่ต้องผจญกับความมืดในยามค่ำคืนได้หรือไม่ มึงดู
โอ้
ไฟ
โอ้
อ่า
โอ้
ในที่สุดก็ออกจากยุคถ้ำแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไฟ
อู้
ไฟ
โอ้
กู
เมื่อกี้เมื่อกี้มืดไม่ใช้
กูประดิษฐ์ไฟสำเร็จ
เมื่อกี้ยังมืดไม่ใช้อันนี้สว่าง
อู้อู้
สว่างขนาดนี้ตั้งคบไฟสุดยอด
ยอดจริง
อะไรวะ
สมว่าเป็นนวัตกรรมจากกัปตัน
ไอ้เหี้ยพวกพวกคนถ้ำแม่ง
ขวาง ขวางทางชิบหายเลย
ภูมิใจเหี้ยกัปตันกู ทำอันนี้ได้อู้
อ่าชอบความมั่วของแก๊งนี้ชิบหายเลยอะ